Nasatta อุทยานไทย ภูมิใจนำเสนอ น้องปีติ สวัสดีเราชื่อปิติ ปิติเกิดที่ Nasatta อุทยานไทย จังหวัดราชบุรี ปิติเป็นภูตดอกไม้มาจากดอกกัลปพฤกษ์ไม้มงคลแห่งความสุขสมบูรณ์ และเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดราชบุรีด้วยนะ เกิดมาร่างเป็นสีชมพู แล้วเปลี่ยนเป็นสีขาวเมื่อปิติโตขึ้น ชื่อปิติเป็นภาษาบาลีนะ แปลว่าความปลื้มใจ อิ่มใจ ปิติยิ้มง่าย ร่าเริง ใจดี เป็นมิตรกับทุกคน หน้าที่ปิติคือรักษาสมดุลธรรมชาติให้มีที่อยู่ มีอาหาร และช่วยสร้างอากาศบริสุทธิ์ด้วยนะ พลังวิเศษปิติคือมอบความสุขสนุกอิ่มใจให้กับทุกคนที่มา Nasatta พบปิติได้ทุกที่ใน Nasatta นะ เจอปิติได้ที่งานไฟ Nasatta Light Festival มาถ่ายรูปกับปิติกันนะ